ซุปเปอร์เล็กก็เหมือนนักมวยทั่วไป คาลิลอฟสุดมั่นใจผ่านซุปเปอร์เล็กได้แน่นอน
ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ
ทาเกียคาลิลอฟ เจ้าของฉายาสมิงไพร เตรียมประจันหน้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ราชัน kickboxing ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท ขึ้นป้ายคู่เอกในศึก ONE Fight Night สิบสอง ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมปี หกหก และแม้ว่าคู่แข่งจะมีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลก ONE kickboxing รุ่นฟลายเวทและเจ้าของเก้าอี้เบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยในรุ่นนี้ แต่ทาเกียก็ไม่ได้เกรงกลัวบารมีแต่อย่างใด ตรงกันข้าม เขากลับมองว่านี่คือโอกาสทองที่จะส่งให้เขาคว้า fast track ขึ้นชิงบัลลังก์ได้เร็วขึ้นกว่าที่คิด โอกาสแบบนี้หาได้ยาก และผมอยากไต่เต้าไปสู่จุดสูงสุดในองค์กรนี้ ผมอยากได้เข็มขัดแชมป์โลก ONE และการที่คุณจะเป็นนักชกที่เก่งที่สุดได้นั้น คุณก็ต้องสู้กับคนที่เก่งที่สุด ผมปรึกษาทุกอย่างกับคนในทีม และเรายอมรับความท้าทายนี้ ทุกคนรู้ดีว่าผมไม่ชอบอะไรง่ายๆ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยลงแข่งศึกเปิดตัวใน ONE กับรถถัง โดยได้รับแจ้งล่วงหน้าแค่หนึ่งสัปดาห์มาแล้ว และแน่นอนว่าคงเป็นอีกครั้งที่ทาเกียถูกมองว่าเป็นมวยรอง เมื่อเทียบกับประสบการณ์และดีกรีแชมป์โลกของซุปเปอร์เล็ก ซึ่งทาเกียยอมรับว่าคู่แข่งรายนี้มีฝีมือร้ายกาจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างจากนักชกชาวไทยแถวหน้าคนอื่นๆ ที่เขาปะมือด้วยมาก่อนหน้านี้ ซุปเปอร์เล็กก็เหมือนนักชกชาวไทยทั่วไป สไตล์ของเขาไม่ได้ทำให้ผมแปลกใจอะไร เพราะผมเคยชกกับนักชกไทยมาเยอะแล้ว ผมจะชกกับเขาได้อย่างสะดวกใจกว่าอีเลียสมามูดี้เสียอีก ผมคิดว่าอีเลียสน่าจะเป็นคู่ชกที่ยากกว่า เขาสูงกว่าผม และเน้นใช้สไตล์ kickboxing เป็นหลัก ในมุมมองของผม กุญแจสำคัญในการเอาชนะซุปเปอร์เล็กคือ เชิงมวยสากล และ footwork ที่ดี และเสริมด้วยสไตล์ kickboxing บ้าง ผมจะต้องหลอกล่อเขา ซัดลูกหนักๆ และชกเป็นชุดครับ เรียกได้ว่าขณะนี้ทาเกียกำลังได้ใจแบบสุดขีด หลังปิดเกมไว้แค่ในยกแรกสองนักชกแถวหน้าอย่าง ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย และแบล็คแพนเตอร์ในศึกวันลุมพินีจากสองไฟต์ล่าสุด โดยในไฟต์ที่จะถึงนี้ เจ้าตัวก็พร้อมแสดงฝีมือเต็มที่เพื่อล้มยอดมวยอย่างซุปเปอร์เล็ก ให้สมกับที่ได้รับขนานนามว่าเป็นจอมล่านักมวยชาวไทย พร้อมคว้าสิทธิ์จ่อคิวชิงบัลลังก์จ่อคิวชิงบัลลังก์มวยไทยกับรถถังจิตเมืองนนท์ในอนาคต ถ้าผมชนะก็จะยิ่งตอกย้ำชื่อชั้นของผมในฐานะมือปราบนักมวยไทย ผมพร้อมที่จะช็อกโลกแล้ว ผมมั่นใจว่าจะจัดการซุปเปอร์เล็กได้ ผมกำลังอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพ และครั้งนี้ผมชาร์จพลังมาเต็มเปี่ยมทั้งร่างกายและจิตใจ ผมพร้อมที่จะเอาชนะครับ และชัยชนะในครั้งนี้จะทำให้ผมขยับเข้าใกล้เข็มขัดแชมป์โลกวันเข้าไปอีก เป้าหมายของผมคือการจัดการซุปเปอร์เล็กแล้วขึ้นไปเจอกับรถถังเพื่อแย่งเข็มขัดจากเขามาให้ได้
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ